มาแม่ มาแม่ อัปเดตนะครับ สำหรับคู่ร้อนแรงประเด็นนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี 136 นะครับ วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคมนะครับ ยอดมวย 3 พ.ศ. มีรายการเป็นที่เรียบร้อย อย่างด้านของเจ้าพันธ์พยัคฆ์นะครับ ยอดมวย 3 พ.ศ. ยอดมวยกระดูกดีวัย 29 ปีนะครับ เจอกับนะครับนักสู้แดนมังกรนะครับ อย่างด้านของฉงหยางนะครับ บอกเลยว่าเขาเนี่ยนะครับพกประสบการณ์นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี้มาแบบเต็มกระเป๋านะครับ พร้อมที่จะก้าวข้ามด้านของเจ้าพันธ์พยัคฆ์นะครับ ยอดมวย 3 พ.ศ. ได้หรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ เพื่อนๆลองคิดขึ้นมา ถ้าสมมติว่านะครับทางของเจ้าพันธ์พยัคฆ์นะครับ จะชนะนะครับ ฉงหยางนะครับได้ หรือว่าจะเป็นฉงหยางนะครับชนะพันธ์พยัคฆ์ ลองทายกันมาดู แต่ว่าวันนี้เนี่ยสนุกดุเดือดแน่นอนในศึก ONE ลุมพินี 136 น่าดูนะครับ คู่นี้เนี่ยก็นะครับเอาใจช่วยทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวมีกันให้ ใครอยากจะเข้ามานะครับรับทัศนะตัวติดดาว ข้อมูลเรทราคาเปิดเท่าไหร่นะครับ เข้ามาสมาคมได้เลย แล้วเจอกันในบ้านเขียวหรือว่าหน้าช่อง @อ้วน77 @อ้วน77 เท่านั้น หวานเจี๊ยบ